นี่มีคนจะเก็บ airdrop ครับ มีคนจะเก็บ airdrop ดักเลยเลยกัน ดักเลยแล้วกิน เรียบร้อย MP5 Champion Boxer ขอ 300 ไลค์จัดไปสุ่มเลยฮะ <laughs> หยอกหยอกโอเคครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ย MP5 เข้าใหม่นะครับผมเป็น skin ปืน damage 2บวก magazine นะฮะ ลดความเร็ว reload นะครับ คือปกติปืนนี้มันก็ reload เร็วอยู่แล้วนะครับ บวก magazine บวก damage 2น่าจะโหดอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเราเนี่ยมาสุ่มกันเลยฮะ สีแสบตาเอาเรื่องเลยครับ มีชื่อว่า Champion Boxer นะครับผม เป็นปืนที่แบบว่าอาวุธโลกใหม่แห่งสังเวียนนะฮะ อาวุธโลกใหม่แห่งสังเวียน มวยที่ไหนก็ใช้ปืนยิงกันวันนี้ <laughs> งงเลย โอเคครับ10ใบแรกขอกำลังใจคนละ1ไลค์ให้ถึง300ไลค์นะครับ10ใบแรก ออกมา กอซ่าถาวร เอามาทำพลือนี่ อ๋อ ต่อไป ได้อะไรเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอ้โคตรเกลือ โคตรเกลืออะไรอะเลขแค่20เอง ไปฮะ อีก10จัดไปฮะ โอ้โห M14 ถาวร เอามาทำพลือ ตอนนี้ M14 มัน nerf แล้วกากเลยฮะ ไม่เล่นแล้ว จัดไปต่อ กอซ่า เอามาทำไมวะเนี่ย มีเป็นคลัง มีจนจะขายคนที่ไม่มีได้แล้วเนี่ย โอเคครับ ต่อไป มาดิ ป๊าบเขาให้ Champion Boxer นะครับ บ็อกเซอร์ที่เขาเอาไว้ใส่แบบว่าเป็นกางเกงหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู MP5 skin ใหม่กันเลยนะฮะ SMG นะครับ แม่รู้สึกว่าตั้งแต่ปรับมาอย่างนี้นี่มันสามารถ กดเลือกปืนได้ง่ายมาก โอ้ยทำไมเวลาถือมันน่ารักจังวะ <laughs> ทำไมเวลาถือมันดูน่ารักจังวะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันเลยครับว่ามันจะเกรียนหรือเปล่า damage 2ผมว่าน่าจะสังหารศัตรูได้ไวนะครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผมวันนี้แต่งตัวแบบโทนสีแบบออกแนวเดียวกันเลยเนี่ยแม่เอาเรื่องเกิน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า MP5 skin ใหม่มันจะเกรียนกันแค่ไหนนะครับ damage 2เนี่ยก็อยากจะรู้ว่ามันจะโหดกว่าลั่นเร็วหรือเปล่านะครับถ้ามันโหดพอๆกับลั่นเร็วนี่ผมจะได้เล่น damage 2แทนนะครับป้าขอคนละ1ไลค์ให้ถึง300ไลค์ครับทุกคนคือช่วงนี้เนี่ยเราเล่นไม่ค่อยได้ที่1มาหลายคลิปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไปฝึกเทคนิคแบบว่า step มาใหม่อุ้ยมีคนคือวันนี้อยากได้ที่1ครับก็อยากให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อย มาครับผมอยู่ไหนเอ๋ยอยู่ไหนเอ๋ยนี่ไงล่ะขึ้นไปพอดีก็มาดิครับแต่ว่ายังไม่เจอ MP5 นะ UMP ไปก่อนก็แล้วกันอันนี้ UMP ลั่น2นะครับผม UMP ชมพู ล่วงไปดิ ล่วงไปไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงเหมือนมะเขือเผา <laughs> อะไรคือมะเขือเผายิงหัว อยู่นิ่งอยู่นิ่งโอเคครับเรียบร้อยเอ้ามีคนนี่ไงล่ะครับคนเหรอเน็ตปิงด้วยนะเราอะสกาตอบไปหน่อยละกันสกาตอบไปหน่อยไอ้นุ่นเจ็บเจ็บเจียนตายเจ็บเจียนตายอ่ะฮะอย่างนี้ต้องดันครับผมอย่ารอช้านะฮะวันนี้ขอที่หนึ่งจะเล่นแบบว่าสายโหดแบบเกรียวกาดไม่ขอแคมป์เอ้ยโดนดักก็มาดิครับก็มาดิครับเปิดหัวแตกไปเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะทุกคนผมไปฝึกซาเตะมานะครับเป็นไงเล่า ผมบอกเลยว่าผมในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับผมจะกลับมาเล่นทุกวันแล้วก็ฝึกฝีมือให้มันกลับมาโหดเหมือนเดิมนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนป้า3คิวแล้วเดี๋ยวเราไปหา MP5 กันครับ รู้สึกว่าหอนาฬิกาก็เงียบเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้ ฆ่ากันรัวๆเอาคนลงมาพอดีจุกนั่นนะ MP5 ไม่ได้ครับผมอยากเอา MP5 ยิงระยะไกลอุ้ย มันยิงใครอะอันนี้น่าจะตี้เดียวกันนะครับมาที่เจ็บอุ้ยอันนี้เหลี่ยมอันนี้เหลี่ยมเป็นงานครับผมวันนี้ผมแต่งตัวแบบโคตรเข้ากันน่ะมาดิครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ได้ยิงใครเอ่ยเฮ้ยมันยิงใครวะมันยิงใครวะควาฟมันยิงใครวะควาฟโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไป เกินไปเพื่อนปั๊มยาแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องโอ้โหพลาดนิดเดียวตายได้เลยนะครับไอ้พวกนี้เป็นงานทุกคนและนี่ผมโดนล้านหรือเปล่าวะ ทำไมศพมันหายไป อ้าวอย่าบอกนะว่าผมโดนลัด ผมโดนลัดหรือเปล่าไอ้นี่นี่ ค่อนข้างที่จะวอนนะครับดูนายก็มีปัญหากับเราเอ้ยอูยิงไม่ออก อ้าวตังไอวอ ดูนายก็มีปัญหากับเรานะมาดิครับผมโอ้ยใครยิง M60 โอ้ยทำไมตานี้มันนัวเนียจังวะเอ้าเราได้คิวเฉย ไอ้นั่นน่าจะคานลงไปข้างล่างไอ้นี่ครับตัวเหลืองตัวเหลืองอ่อยตัวเหลืองอ่อยหุยโอ้โหแม่งยิงหัวผมโอ้โหแม่งมีตัวตรงนู้นอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงโอ้ยผมว่าแล้ว ทำไมคนมันเกลื่อนกราดกันขนาดนี้ขึ้นป้อมอ้าวขึ้นป้อมได้สิได้สิครับไอ้ช้างใช่ช้างไหมเห็นเหมือนคนใส่ชุดช้างแวบๆนะครับ โอ้ตึงเกิน ไม่ไก่นะเนี่ยไม่ไก่นะเนี่ยอุ้ยเก็บเสียงสวยงาม ไปครับโอ้โห ตึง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 เอาเรื่องเลยโอ้ยยังไม่ค่อยได้เอา MP5 ยิงเลยครับทุกคน โอเคมาดิครับมาดิครับมาดิครับอย่าโผล่หัวนะเราบอกแค่นี้แหละว่าอย่าโผล่หัวจริงๆอยากเอา MP5 ไปชาร์จนะครับแต่ว่า ไอวอลอันเดียวก็จะวิ่งถึงมันแตกก่อนแน่นอนฮะเดี๋ยวเราถอยก่อนก็ได้ครับผม เดี๋ยวค่อยไปเจอกันโอกาสหน้านะเพื่อนอยู่ไปก็ไร้ความหมายพอดีหิวคิวอะ ไปดีกว่าเอายิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิแน่จริงก็ตามมาแน่จริงก็ตามมามาดิไอ้ช้างโอ้ยโอ้ยโอ้ยสะกิดสะกิด ได้นะได้นะ อุ้ย airdrop อ้าวอุ้ยมีคนจะเก็บ airdrop มาดิเฮ้ยมีคนจะเก็บ airdrop ครับมีคนจะเก็บ airdrop ดักเลยเลยกัน ดักเลยแล้วกิน เรียบร้อยนี่แหละหัวแตกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหัวแตกดักยิงคนกำลังเก็บ airdrop ทำไมหนอครับ โอ้โหเปิดหัวไป2นัด แต่ว่าขึ้นฆ่าตายเฉยเลยโอ้ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่าผมเปิดหัว ทำไมมันขึ้นว่าสังหารเฉยเลยอะโอ้เกมไม่ยุติธรรมเลยอย่างท้อ <laughs> โอเค ไอตัวบน ห้าวเป้งนะเราอ่ะ ห้าวเป้งเกินไปแล้วอยู่ไหนเอ่ย เหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมเตอะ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 อะครับเหลี่ยมเตอะเหลี่ยมเตอะอะครับ มาดิมาดิครับนายไม่ดันเราดันเองตรงนี้มีไอกันยังไม่เอ้ยโอ้โห ทำไมไม่หยิบไอกันมาวะเนี่ย ผมมีตัวตุ๋ยเวละ เอามันยิงกันโคลตี้ที่ท่าเราอะไม่ขึ้นหัว ไอ้นูนอย่าบอกนะว่าเป็นไอตัวที่ขึ้นมาใช่ปะวะ มันรู้หรือเปล่าเอ้ยใช่ไอช้างไอช้าง ไอช้างเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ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 ไอช้างครับใช่มันตามผมมาไอหมอนี่วอนซะแล้ว ไอหมอนี่แม่งวอนนะครับ ได้ เหมือนจะรู้ว่าเราให้ตามได้เลยไอช้างน้อยไอช้างน้อยใครวะนะใครก็ไม่รู้ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับอ่ะไอช้าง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 มาดิครับ มาดิครับมาดิครับใช่ช้างเพราะมันน่ะมองไม่ค่อยเห็น ตายหมดอะ มือราดบ้านี่โอ้ไม่ค่อยได้เอา MP5 ยิงเลยครับแต่ว่ามันแรงอยู่นะทุกคน เดี๋ยวพยายามจะหาจังหวะเล่นให้นะครับแต่จังหวะเมื่อกี้ยังไงมันก็ต้องเล่นสกาครับเดี๋ยวลาดไม่ทัน <laughs> โคตรเหี้ยเลย <laughs> โอ้ยของเอาเรื่องอยู่นะ8 คิวว่าเหลืออีก17คนนะครับ มาดูกันสิว่าคลิปนี้ผมจะได้คิวสักเท่าไหร่ ถ้า10 คิวขึ้นเนี่ยกดไลค์15 คิวขึ้นกดแชร์
Okay.
ถ้าแบบว่าใกล้20กดติดตามให้ด้วยนะครับโอ้โหเอาซะเยอะเลยพูดซะเวอร์เลยมันจะถึงป่าวะเนี่ยแต่ว่าถ้าถึงทุกคนก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อย มาเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาไอ้กันก่อนนะครับเอาเผื่อไว้ก็ดี แต่คือปกติเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นนะผมงงนะฮะ ผมงงแบบเอ้ยมีไอวอลสวย ผมงงแบบว่าผมนึกว่ามันเป็นไอวอลไงที่จริงมันเป็นปืนนะครับผมต้องกดเปลี่ยนปืนกลับนะฮะ โอเคครับผมตรงนี้มีคนนะมีคนนะเมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่เห็นจุดอยู่อะครับ มาดิครับ คุณก็มาดิครับอยู่ไหนเอ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็หัวแตกไปดิครับเฮ้ยยิงแป๊บแป๊บแตกเลยอะ MP5 นี่โกงเกินมันก็ไม่เชิงโกงนะครับแต่ว่าผมชอบเรียกว่าโกงแต่ว่าคือมันแรงเวอร์เกินไงครับ คือ MP5 อันนี้ขนาดไม่มีของแต่งนะเนี่ยมันยังยิงรัวนะครับคือทุกคนคิดดูถ้ามันบวกลั่นมาสักหนึ่งแล้วก็ damage 2แล้วก็มีของแต่งอ่ะผมว่ามันยิงบ้ามากเลยครับแต่นี่แค่ขนาดยังไม่มีของแต่งหรือมีแล้ววะ ไม่แน่ใจนะครับปล่อยไป เอาไอ้นั่น ทำอะไรอยู่จ้าน้องสาวล่วงไปเด้ล่วงไปเด้ซ้ำด้วย MP5 อะครับยิงไกลๆยัง17อะพอๆกับสกาเลยอะออกโกงเกิน มาครับ10 คิวว่ะเดี๋ยวอัพเกาะก่อนไปฮะ โอ้โหโอ้ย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 ห้าวเป้งอ่ะคิดว่าเราจะถอยนะคิดว่าเราจะถอยแต่เรากลับมาสวนกลับมาสวนต่างหากกลับมาสวนต่างหากแล้วเอา MP5 ยิงมั่งไป มาดิครับ มันก็ชักแม็กเร็วนะทุกคนแล้วมันลด reload ตรงไหนวะครับ มันลด reload ตรงไหนวะมันยังชักเร็วอยู่เลยอะ คือ MP5 นี่เป็นปืนที่ชักเร็วแล้วก็ยิงเร็วอยู่แล้วนะครับ โอ้โกงเกินถ้าใส่ของแต่งด้วยบวกลั่นมาซะหนึ่งเนี่ยลั่นหนึ่งแล้วก็ damage 2แล้วก็ลด reload เนี่ยลด reload ลด magazine เนี่ยผมบอกเลยโกงจัดนะครับโกงจัดอะ ถ้าบวกลั่นเข้ามาอีกหนึ่งเลยฮะแต่แค่นี้ก็แบบแรงอยู่แล้วอะโอ้เดี๋ยวเราไปขอบวงดีกว่าครับคิว11 11เลยเลขยังสวย สายขอบวงก็มานะเราอะ มันจะมีใครขอบวงเหมือนเราบ้างขอบวงเหมือนเราเหมือนเฮ้ย โอ้โหไอพวกนี้นี่เล่นเนินนั้นเก่งจริงๆเลยฮะเอามาเด้ตัวล่างอย่าเพิ่งเห็นขอเอาเพื่อนนายก่อนโอ้โหไอวอลไวชิบหายละหนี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  หนีครับ มาดิครับโอ้โหใครยิง AVD ใครยิง AVD เฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน โอ้โหเกินเกินไอวัวเอ้ามันไม่ยิงกันนะมันไม่ใช่เพื่อนกันหรอมันไม่ใช่เพื่อนกันหรอเมาส์ค้างเดียวโอ้ยผมต้องกระโดดหมุนตัวนะครับแต่มันไม่ทันแล้ว เอาวะเอาวะเอาวะหมุนตัวก่อนสวยครับผม เมาส์บักนะฮะเลยต้องคอยหมุนตัวแต่ตอนนี้หายละหายแล้วก็มาดิครับติดหัวโยกไปทีนึงก็มาดีครับก็มาดีครับหนูโง่ โอเคไอ้นี่เล่นซองควงด้วยนะครับอันตรายนะเราอะ แม่ ไม่คิดจะให้พักผ่อนพักหายใจกันเลยหรือเปล่าพวกนายนี่มันแสบแสบซ่า มีคนว่ะ ได้ได้แคมป์กันดีนะ ผมว่าเราลงข้างล่างดีกว่านะครับ เหลือ8คนละ12คิวเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ12คิวเฮ้ยเกิน10คิวทุกคนต้องกดไลค์แล้วนะทุกคนต้องกดไลค์ลาดไปดีลาดไปดีหลิวลู่ลมรู้จักปะครับ หลิวลู่ลมลัดไปแล้วยังมีคนอยู่อีกแต่ผมระแวงข้างบนนี้ ตรงข้างล่างไอวอลเยอะเยอะเยอะโอ้โหเจ็บ เอาเยอะเยอะข้างหน้าก็มีผมระแวงตรงนี้ โอ้ยมาดิครับมาดิครับอาล่วงมันโดนใครยิงล่วงอ่ะต้องลัดต้องลัดแล้วไอ้นี่เด๋อตายไป สรุปคือ MP5 ท้ายเกมไม่ได้ยิงเฉย โอ้โห จะบ้าตาย แต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นตอนยิงเปิดหัวแล้วนะครับว่าเขาโกงอยู่นะ โอ้ยผมกะจะสับปืนยิงไม่ได้ มาอีก3ตัวมาอย่าเพิ่งฆ่ากันเพื่อนอย่าเพิ่งฆ่ากันอย่าเพิ่งฆ่ากันแล้วหิวไอวอลเดี๋ยวขอเก็บไอวอลแป๊บเก็บไม่ได้เฉย ตัวมันถลายหัวแล้วน่ะหัว เฮ้ยทำไมไม่เอ้ยมันเล็งหัวได้ทำไมไม่ยิงหัว MP5 เอ้ยไอวอลทันอีกเกิน เดี๋ยวไอวอลโอ้โหไอวอลไม่มีชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับไอกัน นานๆจะใช้ นานๆจะใช้ครับ เดี๋ยวเราเอาระเบิดหยอกมันซะหน่อย เดี๋ยวก่อน เผื่อมีตัวอยู่ข้างบนข้างหลัง ไม่มีก็ระเบิดแฟลชไปก่อนตามด้วยน้อยนาน้อยนาน้อยนา น้อยนาเฮ้ยกระเด็นใส่ตัวเองเฮ้ยโดนลัดโอ้โหเกิน ได้ นายก็ต้องสั่งเลย MP5 เราซะหน่อยแล้ว มาครับผม เดี๋ยวขว้างระเบิดขู่ๆมันหน่อยดีกว่าฮะให้มันวิ่งออกมานะครับเราจะได้เอา MP5 เสยหน้ามันออกมาเพื่อน เอาทำไมไม่ออกเรา เฮ้ย โอ้โห17 คิวนะครับเย้เด้อ MP5 ใหม่รีวิวให้แล้วนะครับก็สรุปเลยค่อนข้างที่จะยิงแรงนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีลั่นก็ได้ไปหาของแต่งเอานะฮะ โอเคครับผมแรงบวกสวยบวก64นะครับแม่ตานี้โคตรมันเลย โอ้ยเมื่อกี้ผมลืมดูว่าได้ damage เท่าไหร่นะครับ โอ้โคตรเซ็งเลยทิ้งจอไว้นานจัดเมื่อกี้ลุกไปเข้าห้องน้ำนะฮะเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับอยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์บอกนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ